ตรง
อ่านี่คือการฐานคำรูป และดม
<laughs> มีดมด้วย
ดมได้
ดมได้ <laughs>
เอา
เข้ามาทีละคนใช่ไหม
หน้าหน้าก่อน
อ่ะ
เอาแต้มแต้มก่อน
ยังไง
เอา
มันเป็นยังไงอะคะ
เอามันเอาก็ลองดูเลยครับไม่ที่เรียกกัน
นายโมเดิน
คำไหนมู
คำเป็นแถวไปเลยต่อกันมาเลยค่ะ
มันไม่ต่างเป็นยังไง
เอาเถอะนะล่วงกันเถอะนะ
เอาเข้ามาเข้ามาพี่เลี้ยง
เอาล่วงเนี่ยเข้าไปในนี้นะ
จัดแถวเถอะพี่เลี้ยงจัดแถวเร็ว จัดแถวมา
เอาก็เถอะ
ไอ้ชายหรืออะไรลุงรอด
เออเดี๋ยวก็รู้ล่วงเข้าไปเถอะนะเอา
มือก่อน
เอา
ไม่ค่ะ
ก็ล่วงเข้าไปเถอะเอา
ไอ้ชายหรืออะไรอะค่ะ
ล่วงกันเถอะ
ไอ้ชายโอ้มึงดูดิ
เธอถ่ายรูป
เอา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่กล้า
เอาก็ลองดูก่อนเถอะนะ
ไทเกอร์ อาจจะแค่ขนมก็ได้
ขนมก็ได้ เออ
ขนม
เอาก็ตามให้แล้วเอาใหญ่เลย
โอ้ย ฝรั่ง รับเป็นฝรั่ง
เอาจะเขียนให้ขนาดนี้เอาเถอะนะมันก็ยี่ให้คำนี้ถ้าบอก
มือสั่นมาเข้าไปเลย
อ้าวคำ คำแล้วก็ถ่ายจ้าเดี๋ยวเร็วจะได้ผ่านเดี๋ยวเร็วจะได้เข้าไปแล้วรวมแล้ว
ไปเลยเข้าไปเลย
น้ำตาจะไหลแล้ว มันมี อู้วันนี้ไม่ใช่ มันยาว
ในความดังสุด
อันนี้ฐานฐานลูกๆคำคำอ่าทีนี้ครูประจำฐานบอกว่าดมได้ด้วย
มันเป็นซาหรืออะไรให้คำใบ้
เอางั้นเอาไป
อุ้ย
เอาดงเอาดงลองเลยลูกเออ
เออ
เอ
อ่าเก่งเก่งดมเก่งมาก
อ
อะไร
ทายทาย
อะไร เอาเอาเอา
ทายดม ดมได้ด้วยดมได้ด้วย
เอา เอาว่า
ทำไมมันหอมหอม
เอาใหม่เอาใหม่
เอาให้ไหมเอา
สงสัยเอาใหม่เลย
เอา
อะไร
ไม่อยากเขย่า
เอา
ได้แค่นี้
เลย
เฮ้
โอ้ยแค่นี้แหละ
ว่าอะไร
หอมไหม ก็อยู่นะ
หอมอยู่นะ
มันไม่สนุกตรงนี้แหละ
ไปไปคืออะไรอ่ะไม่เอาเอา
เอาเอาเฟรมเอาแต้มเออ
มันก็ไม่กล้าเลย
เอาแล้วดมมือดูด้วยเลยว่าอะไร อะไรว่าอะไรหอมอ่ะ
หอมไหม
หอมอยู่เอา
อ่าเอาเร็ว
เอาว่า
เอาเอาไอ้ครบทุกคนเอาไอ้ครบทุกคน
เอา เออเอา
ไอเฟียมไอเฟียม
แม่
เฮ้ยมีฐานดมด้วยเฮ้ยมีฐานดมด้วย
ห้ามกระบี้นะ
มีการหามกระบี้ป่ะกระบี้คือทำให้ให้มัน
เอาก็ออกมาช่วยลูกพี่อ่าดมดูด้วยว่าเป็นอะไร
อีแก้มได้จกเลย
เอาเอาทุกคนหรือยัง
ของเล่นลูกบอลน่ะ
ครับทุกคนหรือยัง
ลุงราดเหมือนของเล่นลูกบอลนิ่มๆน่ะที่มันมีน้ำหนัก
อ๋อ
กูคิดเหมือนกูเลย
อะไรเอาอะไรเอา อะไรเอา
อยากโจกินอ่ะ
เฮ้ยมาเยอะเลยรอบนี้ ก็ไม่ถูก
อยากโจกินอ่ะ อยากโจกินอ่ะ
ที่แบบใบเตย
อยากโจกินอ่ะ
อ้ามกลัวอะไร
อยากโจ คำคกไหมเนี่ยมันเหมือนลูกบอลที่มันมีหนามรอบ
เอา เดี๋ยวค่อยดูว่ากลุ่มนี้ หมู่นี้จะทายถูกไหมนะ
มันเหมือนลูกบอลที่มีหนาม
เออเงียบ
น้อยๆนะที่มันไม่ตามมือน่ะ
คนคนอื่นเงียบคนนี้ไม่เงียบไม่ต้องเงียบเพราะว่าเขากำลัง สอบอยู่
เออ
อะไรคะ เอาได้ยังพวกเธอหมู่อะไรนะ
ยา
หมู่นกช่วยกันช่วยกันหาคำตอบเร็ว มีคนลุ้นเยอะมาก อ่ะ เอาเลยเอา
มันไม่ใช่คางคก
มันไม่ใช่คางคก
เอา
เอาเอาทายเลยไหนหมู่แกจะต้องเข้มแข็งกว่านี้
ไอ้โด
อย่าขยับ
โอ้ย
อย่าขยับ
โดเอาเสื้อใส่ไหน
คล้ายลูกบอลอ่ะโอ้ยยิ้มอ่ะ
มันมีมันมีกินอื่นดาปนน้ำไหม มีกินอื่นอย่างอื่นปนไหมงั้น เออไอ้นี่ขับป้าตะลุกบอลอย่างเดียว
คำที่เดิม
แต่มันเหนียวเหนียวนะ
เอาไปจะมีเนื้อเหนียวด้วยเอา
มีเหนียวเหนียวอ้าวอ้าวถามคนนี้คำเจออะไรคะ
ไม่รู้
มันเป็นแบบไหนบอกอธิบายมาเลยค่ะ
ไม่ได้จบนิ่มๆผ้าเหมือนผ้า
นิ่มๆอันนี้นิ่มๆฮะ
เหมือนผ้าครับ
เหมือนเหมือนผ้า อันนี้เจออะไร
มันเหมือนอะไรนิ่มๆเลยครับ
นิ่ม
มันเหมือนลูกบอลที่มีหนามนิ่มๆอะค่ะ
ๆนะนิ่มๆนะอันนี้ๆนิ่มๆอ้าวทายเลยค่ะ
อะไรนิ่ม
ทายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้
แสดงว่า
ขอโทษ
แสดงว่า
เอาตอบตอบมาเร็วตอบมาเร็ว
ผ้านี่เหมือนนิ่มๆด้วยผ้าไม่ได้กินแล้ว
เอาเร็วๆนิ่ม
นิ่ม
ๆอยากเปิดเลย
ๆอ่ะยอมยังยอมยัง
ยอม
อ่ะยอมยอมอ่ะเปิดเปิด
อย่าบอกเขานะ
อะไร ให้ดูให้ดูอ่ะเฉลยหน่อย
ขอดูด้วย
นี่ไอ้หมูใหญ่ๆนี่นะเฮ้ย
ขอดูด้วยยังไม่
อะไรอะไร
ขอดูด้วย
อ่ะเห็น อะไรอ่ะ
โอ๊ยมันคืออะไรไม่รู้
เอาเอาแล้ว
เอาเอาเร็วเอาเร็ว เอาช่วยกันนะช่วยกัน
ขนมจีนนะเออขนมจีนนะ
ชอบใจ
อย่าบีบมันกันแม่เว้ยไม่ไม่บีบมันกันมาด่าเว้ยไม่บีบกันด่าเว้ย
มันมันแบบนุ่มๆอ่ะแล้วมันมีขนมจีนอยู่
เอาช่วยกันช่วยช่วยกันอ่าวิเคราะห์ด้วยช่วยกันวิเคราะห์อ่าพี่เลี้ยงเนชินช่วย อ่าพี่เลี้ยงก็คำได้นะจ๊ะพี่เลี้ยงคำได้
แล้วมันมีอันนั้นแล้วมันมีน้ำน้ำดาน่ะนี่มันแต่ว่ามันไม่เจ็บแล้วมันชิ้นมันมี
พี่ตุ้มก่อน
อ่ะพี่ตุ้มก่อน พี่ตุ้มก่อน พี่เตชินกลัว
ไม่ มันมันมันนิ่มๆอ่ะมันไม่ใช่อะไรดอก
มันเหนียวด้วยครับ
ขนมขนมจีนกับขนม
ขนมจีนครับ
ขนมจีนกับขนมชั้นแล้วมันมีของเล่นอยู่ข้างใน
ขนมจีนแล้วขนม
แล้วมันมีลูกไฟอยู่ข้างในค่ะของเล่นอยู่ ลูก ไม่ชินกลัวขนมจีนเออมันเป็นขนมจีนกับขนมชั้น
ไอ้นี่มืออย่าไปทางนี้
แล้วมันมีไฟอยู่ข้างใน
เฮ้ย เฮ้ย
เอาจริงๆเนี่ย
โอ้ยมันดิ้นใหญ่เลยเฮ้ยข้างในทำไมมันดิ้นแรงขนาดนั้นวะ
มัน มันมันมันเหมือนลูกกระเด็นน่ะ
เฮ้ย
เออมันเหมือนลูกแต่ว่ามันไม่ใช่ลูกกระเด้ง
เอาเถอะเอายัง เอายัง
แม่เขาดูด้วย
เฮ้ย
คืออะไรวะ
ลูกกระเด้ง
อาถามก่อน
ลูกลูกลูกกระเด้งกับขนมจีน
เออแล้วก็มีขนมชั้นดาแล้วก็มี
เออลุงกระเด้งไงขนมจีน
มีลูกไฟมันอยู่ในของเล่นดาหรือเปล่านั่นแหละมันเป็นของเล่น
เออน่ะคุณยายครับผมจำกินนี้นะครับผมผมเคยเล่นครับเป็นลูกกระเด้งครับ
นิ่มๆอ่ะ มันมีน้ำน้ำนิดๆอ่ะ
เออลูกกระเด้ง
ที่มันนิ่มๆครับแล้วมีไฟยุ่งใน
ที่มันนิ่มๆแล้วมันมีไฟอยู่ข้างในแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็มีขนมชั้น
อ้าวพร้อมยังอยากดูเฉลยยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฐานนี้เป็นฐานอ่าเงื่อนนะคะตอนนี้เราจะทดสอบ เงื่อนนะคะเงื่อนอะไรพี่บอกเลย
อ่ะ เริ่มที่เงื่อนพี่รอดเลยค่ะ พร้อม เริ่มเลย อ่ะ พี่คอยดูน้องเลยแต่ละคน
ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสำรองต้องทำตามลูกเสือรุ่นพี่ตอนนี้ให้รุ่นพี่ดูน้อง
หนูเชือกเหลือเยอะมากเลยลูก หนูดึงเชือกได้มากกว่านั้น ขยับได้ไหมลองสิ